เป็นโทนเนอร์ ต่อไปก็คือตัวนี้ขาดไม่ได้เลยของซันวาซู เพื่อความแบบ safety ของผิวแต่ก็คือขอลงมอยเจอร์ก่อน และตามด้วยเรตินอลของอีตินบุ๊บ ลองประมาณนี้นะ เอาแค่หยดเดียวก็พอ เผื่อแพ้ อันนี้คือปั๊มมาเพื่อจะมาทาจักรแลเพราะไม่อยากให้จักรแลเหี่ยว โอเค ต่อไปก็จะลงมอยอีกรอบหนึ่ง ขอโปรช่วยดีออตัวนี้หน่อยนะ มันเป็น eye cream ที่แบบที่เห็นแฟนใช้แล้ว นางบอกว่าหน้านางดีขึ้น ก็เลยขอขโมยสักหน่อยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลงด้วยลิปอันนี้ใช้ของลาแมทาไปเลยชุ่มๆเนี่ยดูดิ